สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เทนซึมนะครับ วันนี้เรามานำเสนอเป็นตอนที่1แล้วนะครับ ตอนที่1วันนี้จะมาแคสเกมชื่อว่าเทนซึมนะครับ ในรายการเทนซึม Cast Only นะครับ เราแคสเฉพาะเทนซึมในคลิปนี้ แคสเฉพาะเทนซึมนะ วันนี้จะมาแคสเกมกันนะจ๊ะ วันนี้ผมขอเลือกหัวจักรก่อน เอาหัวจักรนี้แหละจบ <laughs> นี่ก็โหลดไปนะครับ เนี่ยเทนซึม ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.google.co.th นะครับ ผมไม่ทำคลิปดาวน์โหลดแล้วนะครับ เพราะว่าเขา ทำกันเยอะแล้ว ผมก็ไม่ทำเกียด ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเลือกหมวดก่อนนะ เอาหมวดอะไรดี นี่กว่า เขียด ถูกก่อน ณ ท่าเรือแห่งหนึ่ง สมมุตินะ สมมุติ นี่คือหัวรถจักรของเรานะครับ ที่เราจะขับกันในวันนี้ อย่างแรกเราต้องเปิดเลยคือเปิดไฟก่อน ไฟเราพร้อมแล้ว ดูแคปวิวกันนะครับ นี่คือแคปวิวนะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นโรงซ่อมรถ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะมาแคสเกมกันเลยนะจ๊ะ ถ้าใครดาวน์โหลดเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือคีย์บอร์ด ผมเห็นคีย์บอร์ดไหมนี่ครับ วันนี้ผมจะมาดูกันเลยครับว่าเราจะแคสเกมไง ตัว H เป็นบูท เนี่ยครับตัว H บูท W เดินหน้า เดินหน้า ตัว W เดินหน้า เริ่มหน้าแล้วนะครับ ในขณะนี้ เดี๋ยวผมขอดู อันนี้เราขับแบบตัวเปล่านะครับ รถแรงนะครับ รุ่นนี้รถแรง ในขณะนี้เจ๊ร้านจะเข้าทางโค้งแล้วดู นะครับ แรงนะครับ รุ่นนี้รถแรง เบรกได้ไหมเนี่ยเบรกได้ไหมเนี่ย อ้าวตกรางกันพอดีย่า อ่ะ อันนี้แค่ตกรางนะครับ นี่สภาพของการขับรถไฟนะ ตอนนี้